In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ ก็ได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง สำหรับประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจกับ ทุกท่านในครั้งนี้ ก็คือในเรื่อง คำมั่นสัญญาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเผ่าของพระองค์ แน่นอนเหลือเกิน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์มาด้วยกับพระองค์เอง และพระองค์ก็เป็นผู้ที่วางแนวทางการปฏิบัติ โดยให้ท่านศาสนทูต ในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศ แก่พวงเบาของพระองค์ โดยการถ่ายทอดมาถึง ในช่วงหลังๆนี้คือพวกเรา ผ่าน ท่านนบีมุฮัมมัดและบรรดาซอฮาบะห์ ตลอดจนกระทั่งตาบิตาบีอีนเรื่อยมานักวิชาการ ทีนี้ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้คำสัญญากับวงเบาหลายเรื่อง ในข้อปฏิบัติต่างๆในเรื่องของที่ว่าใครที่ทำดีในเรื่องนี้พระองค์จะตอบแทนให้อย่างนี้ใครทำเรื่องนั้นพระองค์จะตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้ให้อย่างมากมาย แต่ถ้าว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องพระองค์ได้สัญญากับปวงบ่าวของพระองค์ ชนิดไหน ผมก็อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่าพระองค์ได้สัญญากับ บ่าวของพระองค์ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์และก็ประกอบคุณงามความดีนี้พระองค์สัญญาว่าอย่างไรบ้าง มีอยู่ประเด็นหนึ่งมีอยู่ข้อหนึ่งที่พระองค์ได้สัญญาไว้กับปวงบ่าวของพระองค์ที่ทำความดีนะครับ ก็คือ วะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญากับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาจากพวกเจ้า นะครับสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์นะครับ วะอามิลุสซอลิฮาสและบรรดาผู้ที่ได้ประกอบคุณงามความดี ในอัลกุรอานนี่มีจำนวนหลายสิบอายะห์ ที่พระองค์ได้ กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องผู้ที่มีความศรัทธาและก็ผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ควบคู่กันไป ดังนั้น คนที่มีความศรัทธานั้น จะเอาความศรัทธาไว้เพียงในใจอย่างเดียวโดยไม่มีการปฏิบัติในเรื่องของคุณงามความดีนั้น ก็ไม่ได้ นะครับเพราะความศรัทธากับการประกอบคุณงามความดีนี้ จะต้องควบคู่กันไป ไม่ใช่บางคนนะครับมีความศรัทธาเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ว่าพระองค์ได้ทรงสร้างเรา แต่ในขณะเดียวกันศรัทธานิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ทำอะไรเลย เราจะต้องศรัทธาต่อไปว่าพระองค์ทรงสร้างเราและพระองค์ได้ให้เราทำอะไรบ้าง พระองค์ได้ชี้นำหรือได้บอกกล่าวหรือได้ใช้ให้เราทำอะไรบ้าง ตรงนี้แหละครับ เราจะต้องเป็นผู้ที่นำมาพิจารณาว่าเราเนี่ย มีสิ่งที่จะต้อง ปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์ได้ใช้เนี่ยมีกี่อย่าง แล้วก็จะต้องงดเว้นในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนั้นมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ศรัทธาอย่างเดียวว่าคำสั่งใช้คำสั่งห้ามนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ แต่เราไม่พูดถึงผู้ที่ตอบสนองคือเรา เราพูดถึงเราเชื่อในผู้ที่มีคำสั่ง อย่างเดียวนั้นไม่ได้ เหมือนกับมีความศรัทธาครึ่งเดียว เราเชื่อพระองค์ทรงสร้างเรา พระองค์ทรงให้ริสกีกับเรา พระองค์ให้แนวทางกับเรา เราอิหม่านแล้วก็เราก็เฉย แต่เราไม่เคยหันมาพูดเลยว่าผู้ที่เป็นบ่าวนั้นจะตอบสนอง ในคำสั่งของพระองค์อย่างไร แล้วก็จะหาปัจจัยยังชีพหรือริสกีที่พระองค์ได้ให้มานั้นเราจะหาอย่างไร หาอย่างถูกต้องแล้วก็มาใช้อย่างถูกต้องหรือจะหาอย่างผิดวิธี ตรงนี้แหละครับเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมา พิจารณาหรือพูดคุยกัน แต่นี้ในอายะอัลกุรอานอายะนี้ที่พระองค์ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่สัญญา ต่อบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาในพวกเจ้าและผู้ที่ประกอบคุณงามความดีนั้นพระองค์สัญญาว่าอย่างไงครับ ลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอัรฎิ พระองค์นั้น จะให้พวกเขาเหล่านั้นสืบทอดเป็นผู้แทนในหน้าแผ่นดิน ก็หมายความว่า คนที่มีความศรัทธาคนที่ทำความดีนั้นพระองค์ให้เขานั้นทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพระองค์ในหน้าแผ่นดินนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่สืบทอด กันต่อไป ก็พูดกันไงพระองค์ต้องการให้คนดีปกครองแผ่นดิน หมายถึงว่าประชาชนที่อยู่ในแผ่นดิน กามัสตัคลาฟัลลซีนะมินกอบลิฮิม เช่นเดียวกับที่ได้เคยให้ทำหน้าที่สืบทอดแล้ว เป็นผู้แทนของบรรดาผู้ที่อยู่ก่อนจากพวกเขามาแล้ว พระองค์ได้เคยให้ผู้ที่ ปกครองแผ่นดินที่เป็นคนมีความศรัทธา และก็เป็นคนที่มีการประกอบคุณงามความดีปกครองมาแล้ว ฉะนั้นพระองค์ก็ได้สัญญาอีกใครที่ทำตัวอย่างนี้มีความศรัทธาและก็มีการกระทำความดีพระองค์ก็จะให้เป็นผู้ที่สืบทอดและเป็นผู้แทนของพระองค์ในหน้าแผ่นดินอีกเหมือนอย่างในอดีต วะลายุมักกินันนะละฮุมดีนะฮุมุลละซิรตะฎอละฮุม และพระองค์ก็จะให้มีความมั่นคง กับพวกเขา ในศาสนาของพวกเขาที่พระองค์ได้ทรงโปรดปราน กับพวกเขา หมายถึงว่าพระองค์ได้ทรงโปรดปรานให้เขามีศาสนาพระองค์ก็ใช้ศาสนากับพวกเขานั้นมีความมั่นคง คือให้เขา มั่นคงอยู่กับศาสนา ฉะนั้นคนมีอีหม่าน คนดีมีคุณธรรม เขาก็เป็นที่จะต้องนำหลักธรรมคำสอนของศาสนานี้มาทำหน้าที่ปกครองเป็นผู้แทนของพระองค์ในหน้าแผ่นดิน แล้วก็มันก็จะมีความมั่นคง นี่ถามว่าทุกวันเนี่ย คนนั้นคิดอย่างนั้นคนนี้คิดอย่างนี้ ระบบระเบียบของการปกครอง แต่ทำไมมันถึงไม่มั่นคง ตรงนี้แหละครับเราก็ควรที่จะได้คิดและโดยเฉพาะประเทศมุสลิม ที่เราเรียกกันว่าประเทศมุสลิมแต่การปกครองของเรา หรือว่าการที่เราจะต้องนำหลักธรรมคำสอนของศาสนามาปกครองนั้นเราเอามากันมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวต่อไปอีกว่า วะลายุบัดดิลันนะฮุมมิมบะดิคอฟิฮิมอัมนา และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแน่นอนและกันพระองค์ก็จะเปลี่ยน จากความกลัวของพวกเขามาเป็นความปลอดภัย ถ้าใครที่ประกอบคุณงามความดีใครที่มีความศรัทธานะครับ พระองค์ก็ให้เขาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพระองค์ในหน้าแผ่นดินและพระองค์ก็จะเปลี่ยน โดยการที่เขานี่ได้ยึดศาสนาเนี่ยให้เขาหายจากความหวาดกลัวมาเป็นความปลอดภัย คนเราถ้าเอาศาสนามาปกครองทุกคนนะครับ ทุกคนปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั้น ทั้งผู้ปกครองผู้อยู่ใต้การปกครองที่เขาปกครองกันทั้งหมดนั้นมันก็จะเกิดความ สงบสุข มันก็จะเกิดความปลอดภัย เช่นอย่างในกรณีทุกคนยึดถือศาสนาว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ ดื่มสุรายาเมา ผู้นำก็ไม่ดื่ม ผู้อยู่ใต้การปกครองก็ไม่ดื่มเอาหลักการศาสนามาใช้ในเรื่องราวที่ว่าเราจะต้องไม่ดื่มสุรา ตามหลักการศาสนาที่ห้ามเอาไว้ เมื่อทุกคนปฏิบัติอย่างนี้ถามว่ามันปลอดภัยไหม ใครที่มีเงินมีทอง ให้จ่ายซะกาตเมื่อถึงกำหนดและเมื่อครบรอบปีให้จ่าย ผู้ที่จะรับก็คือคนยากจนอนาถาใน8จำพวกนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือคนขัดสนคนอนาถาคนยากจนขัดสน เขาก็ จะได้รับก็เท่ากับเป็นการเติมเต็มในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเขาเกี่ยวกับเรื่องการอุปโภคบริโภคเขาก็จะมีกินมีใช้เหมือนกับคนอื่น ถามว่าทุกอย่างมันปลอดภัย คนจนก็ไม่ต้องมีข้ออ้างว่าเราจะต้องไปขโมยเขาเพราะไม่มีจะกิน อันนี้ก็อ้างไม่ได้เพราะทุกคนนี่ก็อิ่มเอิบเหมือนกันหมด เหมือนอย่างในสมัยอุมัรบินอับดุลอาซิซ ที่ บริหารการเงินเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายซะกาตในอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จนกระทั่ง ช่วงระยะเวลา ไม่ถึง2 ปี ที่ท่านปกครองหาผู้ยากจนที่จะรับซะกาตไม่ได้ นี่นะครับเขาเรียกการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ในเมื่อว่าพระองค์ได้กำหนดในเรื่องการจ่ายซะกาตนี่ถ้าเราได้จัดสรรปันส่วนให้ถูกต้องแล้วก็ ดูกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนมันก็สามารถที่จะไปเติมเต็มกับผู้ที่ขัดสนหรือ1ใน8จำพวกหรือทั้ง8จำพวกนี้มันก็จะหมดไป ตรงนี้แหละครับ ที่พระองค์ได้สัญญาว่า พระองค์ก็ จะเปลี่ยนจากความกลัวนั้นให้มีความปลอดภัย ตอนนี้ผู้เขาเหล่านั้นเนี่ยที่ทำหน้าที่ปกครองเป็นผู้แทนของเราในหน้าแผ่นดินเนี่ยยาบูดูนานี พวกเขาเหล่านั้นจะต้องเป็นผู้ที่เคารพภักดีเฉพาะฉันเท่านั้น วะลายุชริกูนบีชัยอา และเขาเหล่านั้นจะต้องไม่เป็นการตั้งภาคีใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาพิจารณาในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเราทำเป็น ผู้ที่เคร่งครัดเป็นคนที่มีความศรัทธาและเป็นคนที่ประกอบคุณงามความดีแล้ว ตำแหน่งหน้าที่พระองค์ก็จะมอบให้เอง โดยการให้เขาเป็นผู้แทนของพระองค์และทำหน้าที่ปกครองในหน้าแผ่นดินนี้ อันนี้ถ้าเราจะมาดูกันแล้ว ถ้าเราปกครองกันขาด คุณธรรม จะมีตัวบทกฎหมายอย่างไร เขาก็จะใช้ไปในทางที่ไม่ดี แต่ถ้าหากว่า คนคนนั้นเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนที่รู้จักในการที่จะใช้อย่างถูกต้อง มีความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเราใครทำผิดเขาก็จะต้องว่ากันไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูก ถ้าปกครองกันแบบมีคุณธรรมอย่างนี้นะครับ แน่นอนเหลือเกินมันก็จะเกิดความมั่นคง แต่ในการที่เราจะอยู่กันให้เกิดความมั่นคงในหน้าแผ่นดินนี้เราทำอย่างไร นะครับเมื่อเราทำดีเราเป็นคนมีความศรัทธาพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ให้เราได้ปกครองในหน้าแผ่นดินนี้ เรามาดูอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่ง ที่พระองค์ได้กล่าวว่า อัลลซีนะอิมมักกันนาฮุมฟิลอัรฎิ วะอะกอมุสศอลาตะวะอาตะวุซซะกา วะอามารูบิลมะรูฟวะนะฮาวอานิลมุนกัรวะลิลลาฮิอากิบะตุลอุมูร บรรดาผู้ที่ เราได้ให้เราให้พวกเขานั้นเกิดความมั่นคงในหน้าแผ่นดินเนี่ย พวกเขาต้องทำอะไร เราให้พวกเขาเนี่ยมีความมั่นคงในหน้าแผ่นดินนี้ ก็แสดงว่าเขามีลักษณะในข้อปฏิบัติ หนึ่งก็คืออะกอมุสศอลาเขาได้ดำรงการละหมาด คนที่ทำละหมาดนั้นแน่นอนเหลือเกิน เป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกล่าว ดูอาการอ่านอัลกุรอานเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับพระองค์ อยู่ตลอดเวลาทำให้หัวใจของเขาเกิดความสงบ ทำให้หัวใจของเขานั้นเป็นหัวใจที่ยอมรับในบทบัญญัติของพระองค์ได้โดยสิ้นเชิง ไม่เป็นคนที่ใจแข็งกระด้าง ไม่เป็นคนที่มีจิตใจที่โหดเหี้ยมเป็นคนที่มีจิตใจที่ ไม่มีความเมตตาต่อใครไม่ใช่ ถ้าเราละหมาดนี่ในเรื่องของข้อปฏิบัติในส่วนร่างกายของเรา ก็จะเป็นคนที่สงบ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจก็เป็นคนที่มุ่งมั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น การที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้พวกเขามีความมั่นคงอยู่ในหน้าแผ่นดินนี้ ก็อะกอมุสศอลาพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ดำรงการละหมาด หนึ่งนะครับ วะอาตาอุซะกะสองก็คือดำรงการจ่ายซะกา คือนำซะกาที่มีอยู่ดังที่นำเรียนไปแล้วก็หมายถึงว่าจับจ่ายใช้สอย จับจ่ายใช้สอยไปเมื่อถึง กำหนดแล้วก็ครบรอบปี การจ่ายซะกาเนี่ยนะครับพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเราทำกันทุกๆพื้นที่ หรืออีกในหนึ่งที่เรียกว่าทำกันทุกมุเกม บรรดาพี่น้องมุสลิมในแต่ละมุเกมเนี่ย ที่คน ยากจนบ้างที่คนอนาถาหรือเป็นคนที่มีหนี้มีสินอะไรต่างๆที่อยู่ใน8จำพวกเนี่ยนะครับ มันจะ พอดีกันนะครับ กับบุคคลที่จ่ายและบุคคลที่รับเนี่ยจะทำให้มีเศรษฐกิจเนี่ย หมายถึงว่าอยู่กันได้ อยู่กันได้ คนที่มีซะกาตกับคนที่ จะต้องรับซะกาตเนี่ย คือจะเป็นผู้ที่เขาเรียกกันมัน balance กันก็คือ มันจะเป็นไปได้พอดีกัน ฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับถ้าเราได้ทำกันจริงๆนะครับได้ จ่ายกันจริงๆในเรื่องของซะกาตเนี่ยนะครับมันก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมากมาย แล้วก็ประการต่อมา วะอามารูบิลมารูฟพวกเขาเหล่านั้นได้ใช้กันให้กระทำความดี ตรงนี้ส่วนสำคัญคนเราถ้ากำชับให้กระทำความดีนะครับมันจะเกิดความมั่นคงและก็สงบสุขในกลุ่มชนที่อยู่ในพื้นพิภพนี้นะครับ ใครที่ทำผิดเราก็ห้ามปรามอย่าให้เขาทำผิด ใครที่ฝ่าฝืนใครเขาเลิกจากการฝ่าฝืนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสัมสอนทางเพศ เขาฝ่าฝืนเรารู้แล้วว่ามีการฝ่าฝืนกัน เราก็จะต้องห้ามและก็ยับยั้งอย่าให้เขาได้กระทำปัญหาของเด็กที่เกิดมา ที่ขาดพ่อขาดแม่อะไรดังที่เราได้เข้าใจเป็นปัญหาสังคมก็จะไม่มี ผมได้ฟังรายการ โทรทัศน์ เขาบอกว่า เยาวชนคนสาวนะครับ จำนวน100 คน ที่ตั้งครรภ์นั้นนะ ตั้งครรภ์โดยที่ หาผู้เป็น พ่อเด็กไม่ได้นั้นจำนวน53 คนด้วยกัน ใน100 คนนี่มีถึง53 คน คือพูดกันง่ายๆอย่างภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่า โดยไม่พร้อมที่จะมีบุตร แต่ว่าก็ได้ มีมาแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ ฉะนั้นอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ว่าคนที่ทำหน้าที่ปกครองหน้าแผ่นดินต้องมีการละหมาด แล้วก็มีการ จ่ายซะกาตแล้วกำชับกันในเรื่องดีวะนะเฮาอานิลมุนกัรแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องชั่ว ฉะนั้น เราใช้กันให้ทำดีและห้ามปรามเรื่องชั่วถ้าทุกคนทำได้อย่างนั้น แน่นอนเหลือเกินวะลิลลาฮิอากิบะตุลอุมูรี ถือได้ว่า ก็ทุกคนในช่วงการงานต่างๆในบั้นปลายแล้วก็กลับไปสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในกรรมสิทธิ์ของพระองค์นั่นเอง เราก็จะได้การ ตอบแทนจากพระองค์ที่ดีโดยการที่เราได้ทำตัวดีนั่นเองนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.